แม้ว่าตัวเลขของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในหลายประเทศทั่วโลกนะครับยังคงเพิ่มขึ้นไม่หยุด แต่ว่าบางประเทศครับมีความจำเป็นที่จะต้องมีการผ่อนคลาย และก็มีการใช้มาตรการเพื่อที่จะกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบอีกรอบหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สิงคโปร์ครับตอนนี้เตรียมที่จะให้เรือสำราญกลับมาให้บริการนักท่องเที่ยวอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นการให้บริการในลักษณะที่ว่าล่องเรือโดยตรงก็คือขึ้นลงที่สิงคโปร์ไม่มีการแวะไปที่ไหนเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการกลับมาเป็นระลอกที่2แต่ว่ายังไงก็ตามครับแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการนี้ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแต่ก็อดที่หลายๆฝ่ายจะวิตกกังวลเพิ่มเติมไม่ได้ฮะ
ก็มีเสียงคัดค้านอยู่เหมือนกันนะคะว่าการล่องเรือสำราญแบบนี้เนี่ยมันมีตัวอย่างมาแล้วหลายเคสที่เกิดขึ้นในหลายประเทศด้วยนะคะว่ากลายเป็นแหล่งรวมของผู้คนติดเชื้อโควิด
ใช่ครับ ใช่
-19 เพราะว่าอยู่ในเรือแล้วออกมาไปไหนไม่ได้นะคะมันก็ปะปนกันอยู่ในนั้นทีนี้ล่าสุดค่ะมีข้อมูลเป็นผลงานวิจัยที่น่าสนใจนะคะเพราะจริงๆแล้วก็มีข้อมูลวิจัยกันออกมาหลายต่อหลายชิ้นนะคะว่าเจ้าเชื้อโควิด -19 นี้เนี่ยโอ้โหมันทนทานนานปีเหลือเกินนะคะมันสามารถล่องลอยในอากาศได้ไกลอยู่บนพื้นผิวต่างๆได้แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพบว่าล่าสุดนะคะเจ้าเชื้อ SARS-CoV-2 ที่ว่านี้มันสามารถอยู่บนผิวหนังของมนุษย์อย่างเราๆได้นานนะคะ
ครับ
นานถึง 9 ชั่วโมงด้วยกันค่ะซึ่งนานกว่าเชื้อไข้หวัดทั่วๆไปที่อยู่ได้ไม่ถึง 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปแต่ว่ายังไงก็ตามวิธีการกำจัดเชื้อออกไปจากผิวหนังก็ง่ายเหมือนกันนะคะสเปรย์ก็ได้สบู่ก็ได้แค่นั้นแหละค่ะกำจัดเชื้อได้ละ
เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่หลายๆประเทศจำเป็นจะต้องมีการทบทวนแล้วก็พิจารณาเพิ่มเติมควบคู่ไปกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจความปลอดภัยของประชาชนในประเทศนั้นๆถือว่าก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันทีนี้ครับถ้าหากว่าไปดูเรื่องของโครงการล่าสุดของสิงคโปร์ครับที่จะมีการกลับมาเปิดให้บริการเรือโดยสารหรือว่าเรือสำราญให้กับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 มาตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำให้ทางการของสิงคโปร์ครับต้องหยุดการให้บริการเรือโดยสารซึ่งถือว่าภาคการท่องเที่ยวก็เป็นภาคหนึ่งที่สร้างรายได้เข้าประเทศมหาศาลนะครับในแต่ละปีทีนี้พอหยุดไปตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมผ่านมาประมาณ 5-6 เดือนคราวนี้จะกลับมาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวกันอีกรอบหนึ่งโดยใช้เรือลำนี้ฮะซึ่งจะถือว่าเป็นต้นแบบสำหรับการกลับมาหลังจากการระบาดของโควิด -19 ที่ชื่อว่า Dream Cruise นะครับโดยแนวคิดนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้แคมเปญที่ชื่อว่าเรือสำราญไม่ต้องไปไหนหรือว่า cruise to nowhere นะครับ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็คือช่วงต้นเดือนเนี่ยครับทางคณะกรรมการการท่องเที่ยวของสิงคโปร์เขามีการให้บริษัทประเมินความเสี่ยงเรื่องของโควิด -19 ซึ่งเป็นบริษัทที่มาจากประเทศนอร์เวย์เข้ามาตรวจดูครับแล้วก็หามาตรการด้านความปลอดภัยควบคู่กับการดูแลสุขภาพสำหรับการจะกลับมาเปิดให้บริการในส่วนของธุรกิจเรือสำราญให้บริการนักท่องเที่ยว หลังจากที่ทางการสิงคโปร์เขาห้ามเดินเรือมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม ทีนี้ผ่านไปประมาณ 5-6 เดือน ตอนนี้สถานการณ์ค่อยๆกลับมาดีขึ้น ก็เลยมีความคิดที่จะให้บริการเรือสำราญอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแผนใหม่ที่ว่านี้นะครับสำหรับเรือสำราญแบบไม่ต้องไปไหนเนี่ยฮะเขาจะให้มีผู้โดยสารแค่เพียงครึ่งหนึ่งของความจุบนเรือเท่านั้น และต้องเรือไปกลับที่สิงคโปร์โดยไม่ไปแวะท่าเรือประเทศอื่นๆด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็มั่นใจจริงๆ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาให้เกิดความรอบคอบอยู่ ยังไม่มีการกำหนดวันที่ชัดเจนครับ
ยังหาข้อสรุปยังไม่ได้นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าเสียงที่ไม่เห็นด้วยเสียงคัดค้านก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาออกมาเตือนกันว่าแคมเปญนี้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงค่ะที่ทำให้เชื้อโควิด -19 หรือว่า SARS-CoV-2 เนี่ยมันกลับมาระบาดซ้ำกันอีกนะคะเพราะว่าปัจจัยของเรือสำราญค่ะมีความเสี่ยงสูงเหลือเกินมีผู้โดยสารอาศัยอยู่รวมกันในพื้นที่แออัดจำนวนมากนะคะแถมระยะเวลาที่ผู้โดยสารเนี่ยต้องมาอาศัยปะปนกันอยู่บนเรือมันก็นานกว่าการเดินทางประเภทอื่นๆด้วยที่สำคัญค่ะจุดสัมผัสร่วมกันบนเรือเนี่ยมันมีเยอะมีมากมายเหลือเกินนะคะนอกจากนี้ก็มีเรื่องของผลงานวิจัยชิ้นล่าสุดที่ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าโควิด -19 เนี่ยมันอันตรายกว่าที่เราคิดค่ะยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ควบคุมป้องกันโรคของสหรัฐนะคะหรือว่า CDC เนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยออกมายอมรับอย่างเป็นทางการค่ะบอกว่าเจ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะคะมันสามารถที่จะติดต่อผ่านทางอากาศได้ไกลกว่า 6 ฟุตหรือประมาณสัก 2 เมตรค่ะแม้ว่าผู้ติดเชื้อคนนั้นเนี่ยได้ออกจากพื้นที่นั้นๆไปแล้วก็ตามนะคะก็ทิ้งเชื้อเอาไว้ในบริเวณนั้นล่องลอยอยู่ในอากาศก็ติดเชื้อกันได้เหมือนกันและล่าสุดก็มีผลการศึกษาใหม่นะคะที่บ่งชี้ว่าเจ้าไวรัสสายพันธุ์ SARS-CoV-2 เนี่ยโอ้โหมันอึดเหลือเกินค่ะมันอยู่ทนทานนานปีนะคะมันสามารถอยู่รอดได้บนผิวหนังของมนุษย์อย่างเราๆอะค่ะนานถึง 9 ชั่วโมงเต็มๆค่ะและถ้าเกิดว่ามันไปผสมกับเมือกจากตัวอย่างทางเดินหายใจส่วนบน เจ้าเชื้อนี้นะคะก็จะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานเข้าไปอีกนะคะจาก 9 ชั่วโมงจะเพิ่มขึ้นเป็นถึง 11 ชั่วโมงด้วยกันถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะพบว่าเจ้าไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีชีวิตอยู่ที่ผิวหนังได้สักประมาณ 1.8 ชั่วโมงไม่ถึง 2 ชั่วโมงดีนะคะเพราะฉะนั้นมีความคงทนที่อยู่บนร่างกายมนุษย์เนี่ยน้อยกว่า SARS-CoV-2 ถึง 4 เท่าด้วยกันค่ะ
ดังนั้นพอมีผลวิจัยผลการศึกษาออกมาแบบนี้แล้วนะครับทางทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์แห่งเกียวโดของประเทศญี่ปุ่นนะครับบอกว่าผลการศึกษาที่ว่านี้ที่มีการทดลองในห้องปฏิบัติการโดยการทดสอบผ่านผิวหนังของผู้เสียชีวิตซึ่งการค้นพบนี้สะท้อนให้เห็นว่าโคโรนาไวรัสยังมีความเสี่ยงในการติดต่อระหว่างคนสู่คนมากกว่าไข้หวัดธรรมดาทั่วไป แต่ว่า ข้อดีนะครับก็คือมนุษย์เรายังสามารถกำจัดเชื้อไปได้นะฮะเกือบจะ 100% ภายในช่วงระยะเวลา 15-20 วินาที ด้วยวิธีการแบบง่ายๆ
We ordered this lotion that mimics viruses in their fatty layers.
ก็คือการล้าง มือด้วย สบู่
It glows under a UV light.
ซึ่งวิธีการ แบบนี้นะครับคือการล้างมือเป็นประจำครับเนี่ยฮะเป็นการวิจัยแบบนี้เขามีการ
Covered.
สะท้อนให้เห็นผลการ
The virus is still there, able to get you and others sick.
ทดลองเลยนะครับ ว่าเป็นวิธี การที่ดีที่สุดทำให้มือของเราสะอาดที่สุด
But 20 full seconds.
หรืออาจจะใช้เจลล้างมือที่มี แอลกอฮอล์ผสมอยู่
Now the soap is actually destroying the virus.
80% ดังนั้นนี่คือความสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งที่
Just be sure to wash your hands for 20 seconds.
เราละเลยไม่ได้ไม่ว่าสถานการณ์การ ระบาดของโควิด -19 จะดีขึ้นแค่ไหนก็ตาม
That's happy birthday twice.
แต่ว่าการหมั่นล้างมือเป็นประจำแบบนี้นะฮะโดย
Or the chorus to Lizzo's Truth Hurts.
เฉพาะอย่างยิ่งเวลาเข้าห้องน้ำทำธุระแล้ว
Or Prince.
ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในการป้องกันเชื้อโรคต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ
Or Eminem. Or even Dolly.
เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีการปรับตัวที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ อย่างจุดสัมผัสสำคัญตามลิฟต์หรือว่าตามบันไดเลื่อนต่างๆก็จะมีการทำความสะอาด
ครับ
แล้วก็มีพวกสเปรย์แอลกอฮอล์ให้เราได้ใช้กันด้วย ที่สำคัญวิธีการมันก็ง่ายเหลือเกินนะคะ อย่างล้างมือใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ช่วยทำความสะอาดได้เยอะเลยทีเดียว
ครับ
หลายคนบอกว่าตอนนี้ล้างมือจนมือเปื่อยไปหมดแล้ว
<laughs> ครับ
ก็ล้างไปเถอะค่ะ เปื่อยยังดีกว่ามีเชื้อโรคติดมือเรามานะคะ
ใช่ฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกัน ก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ